เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเองเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้มาสู่กับไลน์เกตลิดหรือว่าเกมเศรษฐีนะครับผมก็ที่จริง วันนี้ เราอะว่าจะมาทำให้ผมคือมันมีปัญหาอยู่ที่ว่ามันมีปัญหาเกี่ยวกับลูกเต๋านะครับผมก็คือลูกเต๋าบิงซูนะครับก็ ตอนเนี้ยผมไม่รู้ว่าทางเกมแก้หรือยังนะครับผมวันนี้เราจะมาดูกันนะผมว่าลูกเต๋าใหม่นะผมลูกเต๋าบิงซูมันยังบั๊กอยู่เปล่าเห็นเขาบอกว่าน่าจะแก้ในวันอังคารนะครับผมในระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะผมว่ามันบั๊กแบบไหนบั๊กยังไงแล้วมันทอยเพี้ยนรูปแบบไหนนะครับผมส่วนถ้าเกิดใครที่อยากดูโพสต์ซัมเมอร์ก็ไปดูกันได้นะครับผมก็ทำไว้ที่เรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวค่อยมาว่ากันทีหลังละกันนะครับผมมา คือเราจะมาเล่นด่านโลกเราจะเล่นแค่ตาเดียวนะครับผมเพราะว่าเราจะมาดูแค่ลูกเต๋าไม่ใช่ว่าดูอะไรหรอกคือดูแค่ลูกเต๋าว่าลูกเต๋ามันแบบมันจะเพี้ยนขนาดไหนนะครับผมโอเคมาก็เดี๋ยวทุกวันเนี้ยช่วงเนี้ยคือผมอาจจะไม่ค่อย ไม่สบายนะครับผมแล้วอย่างคืองานก็เยอะด้วยนะครับผมแทบแบบไม่มีเวลาพักเลยนะครับก็อาจจะตัดต่อวันละคลิปเลยก็ได้นะครับผมโอเคมาก็วันนี้เรามาเจอกับเนวาน่าที่ถูกปลุกน่าจะได้ดูลูกเต๋าแหละเดี๋ยวสังเกตนะครับผมเดี๋ยวผมเริ่มแรกคือลูกเต๋ามันยังแบบเป็น original นะครับผม มันจะมีเลือกทอยหน้าหลังโอเคเราจะกด ด้านหลังนะครับผมคือตอนแรกมันจะยังเบิ้ลอยู่นะครับผมคือเกรดมันยังแบบเป๊ะๆอยู่ double 10ครับ แล้วก็แบบตามปกติทั่วไป สร้างผมขอมาตรงนี้กันเนาะโอเค ผมจะไม่ค่อยสร้างอะไรมากละ โอเคต่อไปเราจะกดคี่นะครับผมต่อไปเราจะกดคี่เนาะเอ้ยเราจะกดคู่ก่อน กดคู่ทอย double 2นี่ก็คือถือว่าเป็นปกติอยู่ นี่ปกติต่อไปเราจะกดคี่เลขที่เราต้องการคือเลข9นะครับผมเราต้องการเลข9ดูดิว่ามันจะออกเลขอะไรครับผม เนี่ยเห็นไหมคือสังเกตนะเต่าคือเกรดมันออก9แต่หน้าลูกเต๋ามันออก8เนี่ยแหละคือผมว่า คือเกมมันจะมีปัญหาเรื่องของการเกรดเต๋าอยู่ด้วยเช่นกันนะครับผมสังเกตง่ายๆคือมันออก9นะครับผม คือเราต้องการทอย9แต่หน้าเต๋าออก8เดี๋ยวจะดูอีกเดี๋ยวได้ดูอีกเพราะว่าผมว่ามันจะมีปัญหาในช่วงของการทอยเกรดพวกนี้อะไรนะครับผมมา โอเคก็ทอย7ก็ปกติทั่วไป เดี๋ยวเราจะทอย8นะครับผมเดี๋ยวดูนะ8ครับทอย8 เนี่ย เอ้ย เดี๋ยวทอย4ออก5เห็นไหมคือหน้าเต๋าออก4แต่เลขมันออก5ก็คือง่ายๆว่ามันมีความผิดปกติของลูกเต๋าที่ถือว่าเยอะมากนะครับผม บอกเลยว่าเยอะมาก ฉะนั้นเวลาคุณไปเล่นในลีกก็ตามแต่กรุณาแบบสังเกตลูกเต๋าด้วย หรืออีกอย่างคือคุณเปลี่ยนลูกเต๋าไปเลย คือช่วงนี้ลูกเต๋าลูกเนี้ยอย่าเพิ่งใช้นะครับผม แนะนำว่าอย่าเพิ่งใช้ คือคลิปนี้มันอาจจะได้ลงวันจันทร์เนาะ แต่ว่าแบบทำไงได้อะ คนมันเพิ่งว่างนะครับผมก็ขออภัยอย่างยิ่งด้วยนะครับผม โอเค มาก็ดูดอยู่ เช่นเดิม เดี๋ยวผมน่าจะเก็บเกาะ เพราะว่าผมจะได้เอากุญแจไปด้วยทีเดียวเลยนะครับผม บอกเลยว่านี่คือเพิ่งกลับมานะ นี่คือเพิ่งกลับมานะ เห็นไหม ขนาดฝ่ายตรงข้าม หน้าเต๋าอ่ะ มันออก8เอ้ย หน้าเต๋ามันออก9แต่เลขมันออก8เนี่ย คือมันแบบ มันชัดเจนแล้วว่าเกมแม่ง ระบบเต๋าแม่งโคตรเพี้ยนมากอ่ะ <laughs> มันเพี้ยนจัดอ่ะนะครับผมเดี๋ยวดูนะผมจะทอยคู่กดด้านหลังนะครับผม โอเค นี่คือยัง อันนี้ถือว่ายังเป็นแบบเหมือนเดิมอยู่นะ นี่คือยังเหมือนเดิมอยู่ โอเค ไม่ย้ายครับ แล้วก็สร้างครับผม หลุมดำไม่สร้างครับ โอเค ต่อไปเราจะทอยคู่ครับ12ครับ เห็นไหม แค่ผมกดคู่แต่หน้าเต๋าออก9แต่เลขมันออก10ให้ ก็คือชัดเจนเลยว่า ลูกเต๋ามีปัญหาแล้วนะครับผมก็บอกเลยว่าน่าจะได้รับการแก้ไขแบบเร็วๆนี้นะครับผม โอเค ก็ลุ้นหวังว่า GM คงจะแก้ไขให้เนาะ หวังว่าแล้วกันนะครับผม โอเค ซึ่งสำหรับวันนี้ก็น่าจะจบคลิปเพียงเท่านี้แหละ แต่ก็ดูง่ายๆนะ เต๋าเพี้ยนมากนะครับผม แนะนำว่าถ้าเกิดใครที่จะไปลงลีกไปเปลี่ยนลูกเต๋าก่อนที่เกม แล้วก็ถ้าเกิด GM แก้แล้วก็ค่อยกลับมาเป็นใช้ลูกเดิมนะครับผม โอเค ซึ่งสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ ฝากกดซับเป็นไม่ได้ ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผม ไว้เจอกันในคลิปหน้า ซึ่งคลิปในวันนี้ผมขออนุญาตลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย